เพิ่งจะออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์และชี้แจงผ่านไอจีกันไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา สำหรับอดีตคู่หวานอย่างหนุ่มมิกค์ ทองระย้าและสาวโบว์ เมลดา ล่าสุดข่าวนี้ยังคงทำให้แฟนคลับหลายๆคนรู้สึกเสียดาย และอยากเชียร์ให้ทั้งคู่รีเทิร์นกันอีก แต่ก็มีบางคนได้แสดงความคิดเห็นถึงสาเหตุที่เลิกกันว่า เป็นเพราะความตรงของสาวโบว์ จนมีคนออกมาตอบกลับแทนเจ้าตัวว่า ไม่เกี่ยวกับที่คุณพูดมาทั้งหมดค่ะ ผู้หญิงเรียบร้อยแอ๊บๆก็ถูกเทมาเยอะค่ะ เรามองว่าเกี่ยวกับผู้ชายไม่เป็นตัวของตัวเอง ที่ผ่านมาเคยคบใครมานานกว่าโบว์ไหม เท่าที่ตามข่าวไม่มีเลย เพราะผู้ชายต้องคอยฟังคำสั่งผู้จัดการ ผู้จัดการจะให้คบใคร จิ้นกับใคร ไม่ได้เกี่ยวกับน้องค่ะ ไม่เชื่อคอยดูต่อไปนะคะ ก่อนที่สาวโบว์จะมาตอบว่า ถูกต้องทั้งหมดที่คุณกล่าวมาค่ะ รวมไปถึงมีคนคอมเมนต์ถามว่าจะดีกันได้ไหมโบว์ ซึ่งสาวโบว์ก็ตอบกลับสั้นๆตรงๆตามสไตล์ว่า ไม่ พร้อมสติ๊กเกอร์ยิ้มน้ำตาหยด